แม่รักลูกเสมอไม่ต้องห่วงแม่อยู่กับลูกเสมอ แม่ไปกับลูกทุกที่ทุกหนแห่งละลูกเอ้ยอืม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  แม่ไม่เคยทิ้งลูกหรอก เพียงแต่ลูกจำแม่ได้แม่ก็ดีใจแล้วนะ อืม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 ที่แม่ที่แม่มาเนี่ยที่มาเจอกันที่เนี่ยก็เพราะว่าสัญญาเก่าเราแล้วลูกเอ้ยอืมอืมลูกสัญญาว่าจะช่วยงานแม่แม่ก็ดีใจนะ อืมเอาละพรเนี่ยแม่ให้แล้วความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง นะทำทุกอย่างให้มีสติแล้วเราจะอยู่รอดเองลูกเอ้ยอืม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 
หนูจะจดจำไว้ขึ้นใจค่ะพระอาจารย์
เออเออเอาละ แม่ก็ยืมร่างเขาแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวแม่ก็ไปละอืมอืม มีความสุขความเจริญนะลูกนะทำสิ่งใด ขอให้มีสติสิ่งเดียวเท่านั้น แม่จะช่วยลูกเสมอไปละลูกเอ้ย